สวัสดีนะคะทุกคน Welcome to Chacha Natcha Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ หน้าก็คือสดมากนะคะ แล้วก็แต่งตัวเหมือนจะชุดเดิมแต่ว่าไม่ใช่นะคะ นี่มันอีกวันหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราต้องแต่งตัวแบบนี้อีกแล้ว เพราะว่าดูสิ อากาศตอนนี้ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงสี่สิบนาที เดี๋ยวเช้านี้นะคะเราจะมีต้องออกไปทำพิธีบวงสรวงนะคะไหว้ศาลสามศาลในโรงแรมนะคะ ก่อนที่จะเริ่มงาน Forest of Illumination นะคะ แล้วก็งาน Festive ใดๆในช่วงปลายปีนี้ก็เลยอยากจะมีการบวงสรวงทำพิธีไหว้เจ้าที่สักนิดนึงเพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกอย่างเนี่ยเอ่อเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะก็คือพิเศษมากๆเป็นวันเอ่อรอบสื่อมวลชนนะคะ ก็จะมีสื่อต่างๆเข้ามาแล้วก็มีบล็อกเกอร์มีโอ้มากันเยอะมากเลยทีเดียว แล้วชาก็ต้องขึ้นพูดสัมภาษณ์นะคะถึงคอนเซปต์แล้วก็ไอเดียต่างๆ ตอนนี้ก็เครียดหนักมากตื่นเต้นมากค่ะ เมื่อคืนก็ฝันว่าพูดไม่ออกฝัน <laughs> ถึงขั้นเก็บไปฝันแล้วเรียบร้อยนะคะ ฝันว่าพูดไม่ออกพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็โดนโจมตีนะคะ มันแย่มากเลยอะทุกคนแต่ว่าขอให้ทุกอย่างวันนี้นะคะ เป็นไปอย่างราบรื่นเดี๋ยววันนี้ตามไปดูกันว่าชาจะทำอะไรบ้างในหนึ่งวันนี้นะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มตารางแน่นทุกชั่วโมงแน่นอนเลยค่ะเราจะออกไปไหว้ศาลกันค่ะ ไปบวงสรวงกัน เช้าตรู่มากนี่คือเป็นอาการลุกออกจากเตียงแล้วก็ออกมาเลยที่แท้
ลืมตาแทบไม่ขึ้น
ก็คือปิดตาไปเลยนะตอนเนี้ย
อาศัยการชินทาง
ไม่ต้องเป็น autopilot mode
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ในในโรงแรมนะคะ อยู่ตรงสนามกอล์ฟหลุมเก้า
ไปดูบรรยากาศกัน
บรรยากาศตอนนี้ควันขโมง ไม่ใช่ ไม่ใช่หมอกนะคะ <laughs> ควันธูปสวยไหม ก่อกวน ทำงานหรือก่อกวนก็ไม่รู้ สื่อก็จะเดินเข้ามาผ่านทางนี้ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ register เสร็จจุดจุดจุดลงชื่อตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่นั่งเป็นกองฟางตรงนี้เพื่อให้สื่อ นั่งนะคะ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปตรงนี้เป็น backdrop มาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ นี่เรา set prop ไว้ให้ อย่างดี ขนมปังแต่เอออยากกรุณาอย่ากินนะคะ <laughs> ไม่รับประกัน ว่ามันกินได้ไหม คือกรุณาอย่ากินจะดีกว่านะคะ จิบชงจิบชา ก็ได้
มุมนี้เป็นมุมฮอตเลยใช่ไหม
มุมฮอตค่ะ คือทุกคนเนี่ยจะต้องมาถ่ายรูปกับ บริเวณตรงนี้น้องถั่วของเรา แล้วก็นี่ข้างหลังก็เป็น lake ของที่ทางโรงแรมเอง วิวดีมาก นี่นะคะก็คือสถานที่ที่จัดงานสื่อของเราวันนี้ นี่ก็เป็น backdrop ต่างๆเดี๋ยวเราจะมีการนั่งสัมภาษณ์กันตรงนี้ ตอนนี้ถ้าก็มาดูรายละเอียด ของตรงสถานที่นิดนึงก่อนที่เราจะเริ่มงานเย็นนี้นะคะ ก็สภาพก็คือยังหน้าสดอยู่เพราะรอช่างแต่งหน้ามาก็เลยต้องปิดหน้าปิดตา <laughs> แต่รวมๆโอเค อากาศก็ดีลมเย็นสบาย ใช่ไหมคะ มี concern อะไรไหมคะน้องตี้
มีมากค่ะ
มีมาก
อากาศมันดีเกินไปค่ะ
อากาศมันดีเกินไปจนเราสงสัยเอ้ย มันดีเกินไปปะวะ <laughs> ลมมันเริ่มชักเย็นๆ ไม่ไว้ใจ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนแต่งหน้าค่ะ ลองชุดที่จะใส่วันสื่อชุดนี้เป็นไง นี่ เรามาในธีมของ Safari นะคะ ธีมของโรงแรม Kirimaya เราก็เลย เลือกรองเท้าที่เป็นแบบ Safari นิดหนึ่ง
อุ้ยสีเข้ากันมาก
สี <laughs> คือกลืนไปแล้วเป็นส่วนหนึ่งของประตู เปลี่ยนชุดดีกว่าไม่เอาชุดนี้ เดี๋ยวมาใหม่ หรือจะ หรือจะชุดนี้ เราก็ยังคงความแบบความหนังคืออยากใส่หนัง เพราะรู้สึกว่าหนังมันเข้ากับโรงแรมเรามาก แล้วเสื้อก็มีความแบบคอเต่าเป็นวินทง winter fall winter
อืม
เออ ก็ fall winter อยู่ปะ
ก็หนาวอยู่ตอนกลางคืน
คือหนาวเพราะว่าแขนกุด
แล้วถ้าชุดนี้จะทำป อะไรคะ
เนี่ยก็ว่าจะรวบขึ้นแบบนี้เป็นแบบรวบตึง
อ่า
เพราะว่ากลัวลมเยอะอะไรไม่อยากให้ผมแบบปลิวทับหน้า เอ้ย ได้อยู่ไหม
เหมือนนี่เลยเจสซี่
ใคร เจสซี่ไหนวะ
Toy Story
ก็คือเป็นคาวบอยเหรอ ตายแล้วฉันเป็นหมาลายนะ <laughs> ไม่เอาแล้วไปเปลี่ยนชุด เปลี่ยนอีกแล้ว
แม่
พักกันลองชุดแป๊บ เพราะว่าช่างแต่งหน้าเรามาแล้วค่ะ
ช่างแต่งหน้ามาถึงเขาใหญ่ค่ะ
Make up by อารวีนะคะ
มาชุดใหญ่มาก
คุณแม่เลิศมาก เดี๋ยวเราแต่งหน้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแต่งตัวกันต่อ วันนี้เรามาในลุคอะไรคะ
มาเป็นลุคแบบธรรมะค่ะ
ธรรมะที่ไม่ใช่ธรรมะธรรมโม
<laughs> ธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติแต่ว่า
แต่ว่าก็จะแบบ อาจจะไม่ธรรมะขนาดนั้นเออตอตอแหลว่าธรรมะ
แต่จึ้งอ่า
เครื่องเขาแน่นนะคะ
เครื่องเขาแน่น
เครื่องแน่นค่ะ
ตื่นเต้นอะ
รู้สึกไง
รู้สึกตื่นเต้นอะ ตอนนี้กี่โมงอะ ตอนนี้
ตอนบ่ายสามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งอีกหนึ่งชั่วโมง สรุปว่า
ฟาดมาค่ะ พอแล้วไม่ให้ดูเยอะดูตอนสวย
เย้โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนสวย ตอนนี้นะคะเราก็ มีความ
เดี๋ยวกันนะหนูต้องหัน
คือช่างหน้าช่างผมมีความเย็บเสื้อให้แล้วนะคะจุดนี้
นี่นะ หนูจับอย่างนี้นะ หนูจับอย่างนี้นะคะ
โอเคค่ะ
เนี่ยนะคะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
อืม จะเย็บตรงไหนบอกหนูก่อน
หนู หนูเอาเข็มสอดมาเลย สอดมาให้ทะลุอันนี้ ไม่สอดจากข้างในมา เออ
อย่าแทงฉันนะ
เดี๋ยวกันนะ
โบเทก้าโดนเย็บ
วันนี้เราได้มาชำแหละโบเทก้าเรียบร้อยแล้ว
ภารกิจวันนี้เย็บโบเทก้าให้เข้ากับตัว
เอามาหนูเอากรรไกรมาค่ะ โอเค
แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเป็นไงหน้าผมแล้วก็ชุดนะคะ อยากจะมาเล่า inspiration ของชุดวันนี้นิดนึง ก็คือว่าโรงแรมเราเนี่ยมันอยู่ในธีม Safari Chic ใช่ไหมช่าก็เลยนึกถึงสีที่มันแบบแบบสีส้มสีน้ำตาลแล้วก็สื่อถึงความเป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้ก็เลยมาเป็นเสื้อตัวนี้นี่ เสื้อของ Bottega นะคะ แล้วก็กางเกงก็เป็นหนัง เพราะว่า เอ่อโรงแรมเราเนี่ยก็ใช้เป็นแบบเบาะหรือว่าอะไรที่เป็นหนังเนี่ยซะเยอะนะคะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเข้ากันแล้วก็นี่รองเท้า นี่ก็คือ Touch Point ด้วยรองรองเท้าน้องม้าลายนะคะ ของ Bottega เหมือนกัน ก็รวมเป็น outfit วันนี้ อืม จริงๆ คือถ้ามองว่าอย่างเมื่อกี้ที่คุณพ่อก็เกริ่นไปว่าคือเราเราเกื้อหนุนกัน
ค่ะ
ธุรกิจเล็กใหญ่เนี่ยเราสามารถมาทำร่วมกันได้แล้วเกิดเป็นภาพรวมที่มันยิ่งใหญ่ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยคือการพัฒนาบุคลากรและพนักงานของเราเนี่ยสำคัญมาก ลูกค้าไม่อยู่นิ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ต้องไม่อยู่นิ่งด้วยเราต้องตามเขาให้ทัน
ก็คือต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ดาราท่านหนึ่ง
แล้วก็กิจกรรมหลังจากนี้ค่ะ
ล้อมวงสัมภาษณ์ Feeling Celebrity
เอ่อทั้งคุณภาวนาคุณหมอคุณกิติ แล้วก็รวมถึงคุณประกาศ แล้วก็คุณชาชานะคะ
หรอ
ฉันซูมอยู่ฉันเอาซูมออกก่อน
จะพาทุกท่าน เดินทางสำรวจเส้นทางมหัศจรรย์ที่มาจากการเนรมิตป่าต้องมนต์แห่งนี้ให้สวยตราตรึงชาชา
โอ้ยตื่นเต้นเวอร์เมื่อกี้อะตื่นเต้นมาก ยังมือสั่นอยู่เลย
เขาจะเป็นคนพาทัวร์เลยนะคะ
ขอจับมือหน่อย
จะเป็นผู้นำทีมพาทัวร์กันในวันนี้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวฉันต้องไปเดินต้องพานักข่าวทัวร์นะคะ
หมดหน้าที่ของดาวแล้วนะคะขอบคุณทุกๆ
วันนี้นะคะก็หลังจากพาสื่อเดินเรียบร้อยพูดสัมพงสัมภาษณ์อะไรไปตื่นเต้นมากแต่ว่าคิดว่าผ่านไปด้วยดีนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะงาน Forest of Illumination แล้วก็ The Secret Garden ที่ Kirimaya ด้วยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไม่อยากล้างหน้าเลยอ่ะ คือแบบชอบหน้าผมวันนี้มากอ่ะ <laughs> บ๊ายบาย